ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ คือยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย ตอนนี้กำลังจะไปที่ หาดแซมนะคะก็ เดี๋ยวน่าจะลงไปทางนี้อีกนิดนึงเนาะ แต่ว่าน้องบัวหองขับรถมอเตอร์ไซค์คนเดียวนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายวิวถ่ายอะไรให้พี่ๆทุกท่านได้เห็นเนาะ ก็ไปถึงที่หาดถึงจะได้เห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้เตรียมตัวจะออกไปแล้วนะคะ คือขึ้นรถมอเตอร์ไซค์รอพี่ๆอยู่นะคะ <laughs> ยกรู้ภาษาจีนเหรอ
จะไปหาสาวจีนเลย
ไปหาสาวจีนอ่ะ
ไปหาสาวจีนแล้ว โอเคเราเดินทางต่อแล้วเนาะ
เอาไม่
ไปทางไหนต่อ ไปทางนี้ใช่ไหม
เอามาหามา
ไปทางนี้ใช่ไหม ไปทางไหน ไปทางนี้ใช่ไหม นี่ไงถนนไปทางเนี้ย ต้องไปทางเนี้ย
ตรงนี้น่าจะชันนะ ลงทางเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหม ใช่นี่
ได้ งั้นก็ไปทางเดิมก็ได้เนาะ
โอ้ดูดิร้องไห้อ่ะเหยียบร้องไห้
ไปถามแม่
มันชันอะ
ร้อนอ่ะมันเริ่มร้อนอ่ะเดี๋ยวไปสิ
ขึ้นมาก่อนที่พี่ทานเราอยู่นอกอ่ะ
ไปเลย
ขึ้นก่อนเขาเลยขึ้นไว้ที่นี่เลย
จะลงไปทางเดิมใช่ไหม
ไปทางไหนก็ได้เดี๋ยวดูเขาลงไปทางนี้มันได้เลยไปทางนี้แหละ
แล้วแต่พี่ๆเลย ไปทางเขานี่ใช่ไหม
ทางเขานี่แหละ
โอเค
ไม่มีปัญหาอะไร
โอเค ตอนนี้ก็คือมาที่หาดแซมแล้วนะคะพี่ๆทุกคน นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ ว้าว นี่นะ เดี๋ยวเราไปหาทานอะไรกินนิดนึงเนาะ จะไปทางไหนดี โอ้ยเสื้อผ้าสวยๆอะ ชุดว่ายน้ำ
อันนี้ฟรีใช่ไหม เรากินข้าวก่อนเนาะค่อยไปไหน
โอเค เดี๋ยวหา อะไรทานก่อน
อ่ะนั่งไปตรงนั้นเลยนะ
เราดูก่อนดูก่อน
อันนั้นคือโต๊ะที่นั่งตากแดดได้ไหมเหรอ นั่งอาบแดดเลย
อ๋อ ลงร่มได้ด้วย
อันเดียวละร้อย
ที่นั่งอันละร้อย
นั่งไหมไม่นั่งเนาะ
นี่เรานั่งทานข้าวกัน
นั่งทานข้าวดีกว่า
เมนู
ที่นั่งอันละร้อยเลยตกใจ
ตกใจ
ใจ กินอะไร
เมนูอู้กุ้งต้มยำ
จะกินมะพร้าวอะมะพร้าวมีไหมอะ
มีหมด
เอามะพร้าว
ปลา เมื่อวานบอกว่าไม่ได้ทานปลาไง
ไม่ได้กินปลา เป็นลูกใช่ไหม
เอากี่ลูกเอากี่ลูก
เอากี่ลูก
เอากี่ลูกใครเอาพี่ทองเอาไหม เอากินด้วยกัน
เมนู
กะเพราแช่เย็นมีอยู่ด้านหลังวะ
เหรอ พี่ทองเอาไหม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่หาด
ค่ะ
ไปเอง
แซมแล้วนะคะ
เอาลูกนึงก่อน
อ๋อมะพร้าว
เรามาสั่ง
60มะพร้าว60
ข้าวเนาะ กินข้าวที่นี่ก่อน
เอานี่ลูกนี่
มีไฟ
นี่หรือแว่นพ่อแตกนะนี่เอานี่
ของกินต่างๆเนาะ
นี่
กินเลยสั่งเลยมะพร้าว
สั่งแล้ว
เอาเลย
อันไหนเมนู
อ่ะลูกพี่เอาไหม
เอา
เอาอีกลูกนึงค่ะพี่
เอามาเผื่อด้วยลูกหนึ่ง
อ๋อนี่ไง
รวมกันทีเดียวก็ได้
เมื่อกี้สั่งไปแล้วลูกนึงเอาอีกลูกนึง
อ๋อ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะทาน
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
เดี๋ยวรอพี่เขาเนี่ยพี่เขา
อะไรเนาะ อืม
โอเคได้
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
ร้อนๆกินน้ำมะพร้าวเย็นๆ
อยากกิน ปลากระพงทอดราดน้ำปลาเราพูดผิดนะหาดสะเมนะไม่ใช่หาดแซม
หนูเอาลูกนึงพี่ อ่า ใช่เราพูดผิดหาดสะเมเหรอ
แม่
เมื่อก่อนได้หาดแซมเหรอ เดี๋ยวนี้เป็นสะเม
อ๋อเมื่อก่อนหาดแซมเดี๋ยวนี้เป็นสะเมอ๋อเราอ่านแบบ
อ๋อ แซมอย่างเงี้ย
แซมไปเลย
รวมเลยเอาสับปะรดปั่นใช่ไหม
ตลกเลย
<laughs> มันก็เหมือนเนาะเรียกได้ทั้งสองชื่อเลยอ่ะ
เอาเข้าไปบอกเขาสิ เนาะเขาไปนู่นน่ะไป
อะไรนะ
หน้าโบ๊ท
มาแล้วมาแล้วนะคะ
นี่สามารถมีเชอรี่เกตตี้
มะพร้าวโอ้ยมีช้อนมาด้วย
น้องหนุ่มอยากนั่งแบบนั้นไหมเรือ
คือเขาไม่มีดอกไม้มันมีดอกไม้มันมีช้อนให้
เฮ้ย ให้สองคนไปเลย
ยิงปืนไงน่ะชัดเจน
อืม
ว่ายน้ำก็ได้เลยโอ้ย
นี่เหรอ
นี่ขี่นี่
ว่ายน้ำก็ได้
โอ้ว่ายน้ำพายเรืออะไรได้หมดเลยเนี่ย
พารามอเตอร์พารามอเตอร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่อ๋อตัวนี้ก็ขี่ได้เหรอพารามอเตอร์
โอเคตอนนี้ระหว่างรอนะคะที่ทุกคนรอกับข้าวเนาะเราก็จะมาถ่ายคลิป ต่อไปอีกนิดนึงนะคะเพราะว่า มัน ไง เวลาเราน้อยแล้วนะคะคือที่เราเช่ารถมามันถึงแค่บ่ายโมงนะคะอีกแค่แบบครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เองเราต้องรีบๆนะคะก็เลยแบบ มาถ่ายบรรยากาศที่หาด แสมเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้พูดว่าไงอะลืมแล้วอะ นี่นะคะบรรยากาศก็จะ ประมาณนี้นะคะที่ทุกคน อ๋อตรงนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้ที่บน ที่กังหันมันอะเป็นจุดชมวิวเนาะ นี่นะคะคือแบบว่าเป็นที่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นที่นี่นี่เอง หาดแสม เอ๋ นี่นะคะโอ้วิวสวยเนาะคือแบบที่นั่งเนี่ยคือแบบ อันละ100เลยเนาะเราไม่นั่งเราจะนั่งฟรีกินข้าวบนโต๊ะเนาะ ก็ สวยสวยสวย สวยที่สุด
สองคนนี่น่ารักกันเลยจูบคนหนุ่มคนหนึ่งไอ้น้องโมหอ่
<laughs> ใช
กลับไปนี่ไม่ได้แล้วนะกลับไปนี่
ไม่ได้แล้วนะไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> จูจีกันใหญ่เลย
อยากมีโมเมนต์อย่างนี้บ้างนะ
<laughs> โอ้ อ๋อหาดทรายที่นี่มันจะเป็นแบบ มีหินอ่อนๆเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ แต่ละที่มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละจุดบางที่ก็เป็นมีแต่ทรายบางที่ก็มีแต่หินอย่างเงี้ย บางที่ก็มีแบบหินใหญ่ๆบ้างอย่างเงี้ยเนาะ สวยนะคะ ถ่ายอะไร สวยสวยสวย โอเคเดี๋ยวเราไปรอ กินอาหารก่อน นะของมาแล้ว โอเคตอนนี้ก็คืออาหารมาแล้วนะคะเราไปดูก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ คือเพิ่งจะพักทานข้าวแล้วแบบเที่ยวทั้งวัน ขับมอเตอร์ไซค์ทั้งวันเลยนะคะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเลยนะคะตอนนี้ก็ ของกินมาแล้ว ข้าวหันอยู่ ข้าวหันอยู่ กินน้ำตาลเหรอ นี่ชามะนาว เอาทำไมแช่ถ้วยแบบนี้มา อ๋อกุ้งต้มยำเหรอเนี่ยอะไร ใช่ไหม อ๋อข้าว ผัดปู
กัดฟูจะกินอะไรไล่เนี่ยมันจะกินจะเอา ผัดกุ้งอ่ะ
เจ้าข้าวผัดกุ้งเลยเนาะ
จะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
น้องกินกุ้งกันเลย
จะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่รู้อะไรบ้างอ่ะเขาสั่งอะไรบ้าง ปลามั้งปลากระพงปลาน้ำปลา
อ๋อ เมื่อกี้ไม่ทันดู
เอา เมื่อกี้ทำอะไรไม่ทันดู
ทำนู่นทำนี่นิดหน่อย
เอาคนละจานคนละจาน
ตักคนละนิดคนละนิด
หนามเส้นมาปั่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ไปไปแตงโมปัด
เอาเลย โอเคตอนนี้เราก็อาหารมาครบแล้วใช่ไหมคะ
อืม
มาครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวก่อนนะคะ นี่คือปูหรือว่าอะไรกุ้งต้มยำแน่เลย
ต้มยำ
ต้มยำกุ้งเนาะ
ต้มยำแล้วลองคนดูเนี่ย
คนดูนะอ๋อ
ตักเลยก็ได้
ไหนเราลงคนโอ้ยช้อนใหญ่เขาไม่เอามานะ
อันนี้
นี่ไง
นี่แล้วเอามาตักข้าวเฉย
เอาอะไร
ก็เขาก็ออกแล้วก็
หวานน้อยเอามาใส่ข้างนะเอาใส่น้ำซุปเนาะนูจอนตักน้ำซุปเหมือนมันนะเนาะ
มีอะไร น้ำซุปเอ้า ไม่มีเนื้อเลยเหรอ อ๋อเนื้อกุ้ง
ต้มยำกุ้งอ่ะ
ต้มยำกุ้ง ใช่ เอาเลยเอาเลยกินกิน กินเลยกินเลยนะคะ อีกแค่10 นาทีเอง
เออก็ไปแล้วก็ซุปเข้าไปนี่
เร็ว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 ลูกตก มาไว้เนอะกินข้าวเนอะมาหิวก่ะ
ไม่ต้องกินหรอกถ่ายรูปแล้วก็กลับก็ได้
มามา
หิวรูปใช่ไหม
จะได้
หิวแต่รูปข้าวไม่หิวแล้ว เร็ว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 นี่ข้าวมาแล้ว
เนี่ยเอาเลยคนละจานคนละจาน
พี่คะเธอไม่รอ
เฮ้ยไม่ตักข้าว
รอนานแล้วนะ
ฉันนะฝรั่งจะเอาฉันไป
เขาเหรอ
ตักอ่ะ
แล้วนะ
ฝรั่งจะเอาไปแล้ว
ปูทำไมเขาใส่แบบนี้
ใช่
โอ้ย
เขาไม่เก็บ
ก็ว่าอยู่น่าจะเอาข้าวกับกุ้งมา
เดี๋ยวพี่คำร้องไห้
โอ้
ไปเนี่ย
ปูมันกินยากเลยเนี่ย
กินยาก
ก็จะไม่เอาข้าวกับกุ้งอ่ะ
กูคิดว่าเขาใส่เป็นก้อนๆอ่ะ
อ๋อนี่เขาใส่เป็นโตเลยใช่ไหม
โอเคเราลืมกันว่า เรากินก่อนนะคะ
หาเรียนกินหาแล้ว
โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนะคะแต่ว่าหมักเป้า หมักพร้าวมะพร้าวโอ้ข้างในของหนูอ่ะลืมแล้วอ๋อ กูบอกสิกัน คุณเป็นสิเดินเนี่ย ลืมมา มันหลง โอเคกลับแล้วกลับแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ เคาน์เตอร์ที่เราจะเช็คอินเช็คเอาท์เช็คเอาท์
คุณจะมอไซค์ คุณจะมอไซค์
ซิมมอไซค์
คุณที่เข้าไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
กุญแจไปส่ง
กุญแจไปส่งกุญแจมาใส่ให้ อยู่ตรงนี้ ค่ะตอนนี้นะคะก็ขึ้นเรือแล้วนะคะ เมื่อกี้ ข้าวที่เรากินเมื่อกี้เนาะก็คือว่า วัน เมื่อวานนะคะ เรากิน อาหารทะเลเนาะอาหารทะเลไป แต่เงินที่พี่น้ำส่งให้เลี้ยงอาหารยังไม่หมดนะคะ ก็เลยเอามากินกันอีกในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่น้ำมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่น้ำสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งนั้นเนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่เลี้ยงข้าวมื้อสองมื้อนี้แล้วนะคะ ที่เป็นห่วง ก็ โอเคตอนนี้เรากำลังขึ้นเรืออยู่กับเอียงไปเอียงมาเดิน เดินไม่ตรงละ เดินไม่ตรงละ ขอเข้าไปก่อนเอาไปทางนี้ก็ได้ <laughs>
สวัสดีค่ะ
ไปนั่งเรือก่อนแล้วก็ ทางนั้นก็เข้าไม่ได้ทางนี้
เกาะล้านแล้วค่ะ
อู้
ตอนนี้เรานั่งเรือจากของไปที่เกาะล้านนะคะ
ตกต้องค่ะ เดี๋ยวเราล่องเรือก่อนนะคะ
ของสวย